สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และอัปเดตจาก ECMWF แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนค่ะ บริเวณประเทศไทยจะมีฝนลดลง ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณจังหวัดบึงกาฬ นครพนมค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และสำหรับภาคอื่นๆนะคะ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้นะคะก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อยู่แค่ร้อยละ 20 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ อันหนึ่ง พายุไต้ฝุ่นซาวลานะคะ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก หรือด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ คาดว่าจะเคลื่อนผ่านสาธารณรัฐจีน ประเทศไต้หวันนะคะ ในช่วงวันที่ 30 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ค่ะ โดยพายุลูกนี้นะคะ ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของบ้านเราโดยตรงค่ะ ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว ขอให้ตรวจสอบนะคะ สภาพอากาศก่อนการเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยค่ะ และตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 5 กันยายนค่ะ ขอให้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักกันอีกช่วงค่ะ สาเหตุก็มาจากร่องมรสุมจะเริ่มแรงขึ้นและเลื่อนกลับลงมาค่ะ ก็มาจากการผลักดันของมวลอากาศเย็น ร่องมรสุมที่แรงขึ้นนะคะ จะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมที่ปกคลุมจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ ทำให้มีฝนกระจายเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ก็เตรียมรับมือกับฝนตกหนักนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ก็จะเริ่มทางภาคอีสานก่อนนะคะ ในช่วงกลางคืนของวันที่ 28 สิงหาคมค่ะ น่าจะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับพื้นที่ที่มีฝนน้อยค่ะ เตรียมรองรับน้ำฝนและกักเก็บไว้ใช้ด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF และ GFS ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ และเป็นวันสุดท้ายค่ะ ที่การกระจายตัวของฝนจะลดลงเหลือ 40% นะคะ ยกเว้นภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนค่ะ ก็ยังมีฝนได้นะคะ 60% เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านตอนบน เข้าสู่พายุไต้ฝุ่นซาลาค่ะ พายุที่ไม่เข้าไทยนะคะ จากนั้นในช่วงวันที่ 29 สิงหาคม ถึงวันที่ 10 กันยายนค่ะ ฝนก็จะเพิ่มขึ้นทุกภาคนะคะ ประมาณ 60-80% ค่ะ จากร่องที่ลงมาต่ำนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ